สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สอนโดยมิสนงลักษณ์ทิพย์แสนพรหมนะคะ วันนี้เราจะมาเฉลยใบงาน on hand กัน เด็กๆเตรียมใบงาน on hand ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลย ข้อที่หนึ่งค่ะ หากนักเรียนไปท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วต้องการเก็บข้อมูลเก่ามาเล่าให้เพื่อนๆฟังควรเก็บข้อมูลประเภทใดเอ่ย คำตอบคือข้อ ข้อไหนคะ คือข้อคอควายเป็นข้อมูลภาพนะคะ การเก็บข้อมูลการท่องเที่ยวเพื่อนำมาเล่าให้เพื่อนฟังนิยมเก็บข้อมูลเป็นรูปภาพนะคะ ข้อที่สองค่ะ เบอร์โทรศัพท์ของหน่อยคือ เก้า แปด สี่ ห้า หก สอง สาม สอง ห้า สี่ สี่ หก ส่วนที่ขีดเส้นใต้หรือส่วนตัวที่นักเรียนเห็นเป็นข้อมูลประเภทใด ข้อนี้ง่ายมากเลย คำตอบคือข้อมูลตัวเลขนั่นเองนะคะ ข้อที่สาม ข้อมูลของใครไม่เหมาะกับการใช้งาน ข้อมูลของใครไม่เหมาะกับการใช้งานคะ คำตอบคือข้ององู โบสืบค้นข้อมูลเรื่องเทคโนโลยีโลกปัจจุบัน โลกปัจจุบันนะ จากหนังสือที่พิมพ์ไว้เมื่อสามปีแล้วนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีที่โบสืบค้นผ่านมาแล้ว สาม ปีถือว่าไม่เป็นปัจจุบันนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อมูลในข้อใดไม่ควรเผยแพร่ให้บุคคลอื่น คำตอบคือข้อไหนเอ่ย คำตอบคือข้อคอควายเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ควรที่จะเผยแพร่เลยนะคะ แล้วก็ห้ามถ่ายด้วย ถ้าถ่ายต้องเบลอนะคะ แต่จริงๆแล้วคือไม่ควรที่จะถ่ายเลยนะคะ ข้อที่ห้า เมื่อต้องการเก็บข้อมูลจากเรื่องความพึงพอใจต่อกีฬาชุมชน ควรใช้เครื่องมือใดในการเก็บข้อมูลเอ่ย แบบไหนคะ คำตอบคือข้อกอไก่แบบสอบถามนั่นเองนะคะ เพราะใช้เวลาน้อยในการเก็บและเก็บข้อมูลได้เป็นจำนวนมากนะคะ ข้อที่หกค่ะ ข้อใดจัดเป็นข้อมูลที่มีความเชื่อถือที่สุด คำตอบคือข้อ ข้ององูนั่นเองนะคะ หมูค้นคว้าบทบาทเรื่องการอนุรักษ์สัตว์ป่าจากเว็บไซต์ของกรมอุทยาน เพราะว่ากรมอุทยานแห่งชาติจัดเป็นหน่วยงานของราชการที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ ข้อที่เจ็ด การรวบรวมข้อมูลโดยวิธีใดที่มีความคลาดเคลื่อนมากที่สุดคะ คำตอบคือข้อกอไก่ การสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่าเนื่องจากการสืบค้นข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นข้อมูลที่มาจากหลากหลายแหล่ง มีทั้งเว็บไซต์สาธารณะ ซึ่งบุคคลทั่วไปเข้ามาแก้ไขได้ แล้วก็มีหน่วยงานที่รับผิดชอบมาดูเว็บไซต์นะคะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ เฟรมนำข้อมูลที่สืบค้นมาจากอินเทอร์เน็ตมาเรียบเรียงข้อมูลด้วยวิธีการที่เหมาะสมให้มีความถูกต้องของข้อมูล ข้อมูลที่เฟรมได้เรียบเรียงนั้นจัดเป็นข้อมูลประเภทใดเอ่ย โอ้ยข้อนี้ง่ายมาก จัดเป็นข้อมูล ทุติยภูมินะคะ แหล่งข้อมูลทุติยภูมิเป็นแหล่งข้อมูลที่ได้มาจากการนำข้อมูลที่มีผู้อื่นรวบรวมไว้อย่างเป็นระบบมาใช้ทันทีโดยไม่ได้ลงมือสอบถามนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ คุณแม่เลือกซื้อปลาสดโดยพิจารณาจากเนื้อปลาต้องแน่น เหงือกปลาต้องมีสีแดงสด ตาปลาต้องใส จึงเลือกซื้อปลามาประกอบอาหาร จากข้อความข้างต้นเป็นการใช้สาระจากเป็นการใช้ประโยชน์ของข้อมูลด้านใดคะ คำตอบคือ ด้านการตัดสินใจหรือแก้ปัญหานั่นเองนะคะ ข้อต่อไปข้อที่สิบค่ะ ข่าวจากวิทยุจัดเป็นข้อมูลประเภทใด ข้อมูลประเภทไหนคะ ทุติยภูมินะคะ เป็นแหล่งข้อมูลที่ได้จากการนำข้อมูลที่มีผู้อื่นรวบรวมไว้อย่างเป็นระบบมาใช้ในทันทีโดยไม่ได้ลงมือสอบถามนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ ข้อใดกล่าวถึงข้อมูลทุติยภูมิได้ถูกต้อง ข้อไหนดี ข้อไหนคะที่นักเรียนทำ คำตอบคือข้อขอไข่นะคะ เป็นข้อมูลที่ผู้อื่นรวบรวมแล้วบันทึกไว้นะคะ เป็นแหล่งข้อมูลที่ได้จากการนำข้อมูลที่มีผู้อื่นรวบรวมไว้อย่างเป็นระบบนั่นเอง ข้อที่สิบสอง ข้อใดคือขั้นตอนการกำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูลคะ ข้อใดเอ่ย คำตอบคือข้อกอไก่ ยานินเลือกค้นหาข้อมูลเรื่องการไหลเวียนของโลหิตในร่างกาย จากการค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะคะ ต่อไปนะคะ ในคาบวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนกำลังทำการทดลองเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีจากข้อความนักเรียนกำลังอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลขั้นใดคะ ขั้นใดเอ่ย ค้นหาและรวบรวมข้อมูลนะคะ ข้อที่สิบสี่นะคะ นุ่นได้รับอีเมลส่งต่อกันมาจากเพื่อนสนิท มีข้อความว่าเมื่อตากแดดเป็นเวลานาน ระดับของรังสี ยู วี ในแดดที่เข้มขึ้นอาจทำให้ผิวไหม้แดงแสบลอก ซึ่งเราเรียกว่าเป็นอาการของซันเบิร์นที่ผิวแดง ที่ผิวหนังแดงจะแสบลอกเป็นขุยๆ หากมีอาการซันเบิร์นบ่อยๆ อาจทำให้ผิวหนังคล้ำเสียถาวรได้ พิจารณาว่าข้อมูลนี้มีความน่าเชื่อถือหรือไม่ มีไหมคะ น่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือคะ ไม่น่าเชื่อถือ เพราะไม่ระบุชื่อผู้ให้ข้อมูลและไม่มีแหล่งอ้างอิงเลย แต่ถ้ามีอ้างอิงว่ามีงานวิจัยรองรับจากสถาบันวิจัยอันนี้น่าเชื่อถือ แต่นี้ไม่ได้บอกอะไรมาเลย ไม่น่าเชื่อถือนะคะ ข้อที่สิบห้าค่ะ ข้อมูลในข้อใดที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดและเป็นแหล่งและเป็นข้อมูลจากแหล่งที่มาของข้อมูลโดยตรง ข้อไหนคะ กอไก่ค่ะ คุณแม่เล่าเรื่องที่คุณพ่อมาจีบตอนคุณแม่เป็นสาวให้ลูกฟังนะคะ ต่อไปข้อที่สิบหกค่ะ ถ้าหากสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางการเดินทางไปน้ำตกไซโยกน้อย เป็นแผนที่นำทาง จะต้องใช้ keyword อะไรและค้นหาในหมวดหมู่ใดเอ่ย คำตอบคือข้อ ข้อไหนคะ ข้อคอควายใช้ keyword คือไซโยกน้อย หมวดหมู่แผนที่นะคะ อันนี้เราเรียนไปแล้ว ข้อสิบเจ็ดค่ะ สารสนเทศในข้อใดมีความเชื่อถือได้มากที่สุด อันไหนคะ อ่า โอเคนะคะ ไม่น่าเชื่อถือเพราะไม่ระบุและอ้างอิงแหล่งที่มา ใครได้รับข้อมูลที่น่าเชื่อถือคะ ใครเอ่ย มิน สืบค้นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์จากเว็บไซต์นะคะ ข้อที่สิบเก้า ข้อใดสามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศได้ถูกต้องที่สุดคะ ข้อไหนคะ งองู นินจาอ่านฉลากสินค้าการทุกทุกครั้งก่อนซื้อนะคะ เพราะสารสนเทศช่วยในการตัดสินใจนะคะ อ่า ดูเห็นไหมคะ อ่า ทบทวนอีกนิดนึง อ่า มีใครสงสัยข้อไหนไหมเอ่ย เดี๋ยวมิดขอมาดูข้อนี้นิดนึง ข้อที่สิบเจ็ดนะ สารสนเทศในข้อใดมีความเชื่อถือได้มากที่สุด ข้อไหนคะ ข้อนี้คำตอบคือข้อ คอควาย วารสารนะคะ เพราะว่ามีการอ้างอิงนะคะ อ้าว ทีนี้เด็กๆก็ลองทบทวนแล้วก็ใส่คะแนนลงไปนะคะ ใส่คะแนนลงไป แล้วก็ส่งลิงก์มาให้มิดนะคะ อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ